หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 23 ดำเนินการจัดกิจกรรมมอบผลิตภัณฑ์และวัสดุก่อสร้างที่ได้รับบริจาคจากบริษัท เอสซีจี เพื่อช่วยสนับสนุนการพัฒนาโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกล พันเอกณัฐชัย ปัญญาใส ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 23 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลรับมอบผลิตภัณฑ์และวัสดุก่อสร้างที่ได้รับบริจาคจากบริษัท เอสซีจี เพื่อมอบให้กับโรงเรียนบ้านนาดีค่ายสว่างวิทยา ซึ่งเป็นโรงเรียนในโครงการโรงเรียนกองทุนการศึกษา และอีกทั้งเป็นโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกล ในอำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภู เนื่องจากโรงเรียนขาดแคลนทุนทรัพย์ในการสร้างหรือปรับปรุงอาคารเรียน ตลอดจนการจัดสภาพแวดล้อมให้เอื้ออำนวยและเหมาะสมต่อการเรียนรู้ของเด็กๆ การให้โอกาสทางการศึกษา คือการให้ที่ยิ่งใหญ่ ถือเป็นรากฐานของการพัฒนาอย่างยั่งยืน มูลนิธิ เอสซีจี จึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่า อาคารเรียนแห่งนี้จะเป็นสถานที่บ่มเพาะเด็กๆ ให้มีโอกาสได้พัฒนาเป็นเยาวชนที่รักการเรียนรู้ และเติบโตเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของชุมชน สังคม และประเทศชาติในอนาคตต่อไป